สบายดีมื้อนี้ Saturday night เจอกันในเนาะ Municipal party บ้านหมู่ US Governor s o v n here you know แดด้อรไปซื้อกันที่เก่าเออไปที่เก่าเวลาเดิมไปข้าไปไปใส่ e n t e r t a i n น e n t ใส่เตอร์เทนเมนต์ถึงคูณ

เปด็ก่นี่โอ้บดีบดีบดดีตอนี้ก็อาสีใช่ไหมายบุญคือยัง15ถ้าไม่ดึงอนเจะไปดื้อโอ้มาไปดื้อเก่งไปแล้วไปดื้อตักข้าวันไป ก like oh. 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 uh ็จะเมาไล้วคน้ได้ค้คตักนโอ้เมเจอสาวหางเครืองาดเลยนีันีีราที่อได้ชื่อมมชนีน้น้ำนิดน้ำชุบชนด้เลยนี่ยังไมาเฮลโลเฮลโลเฮลโลเอ้เรา a y to FC เซเลโก้ฮอเ์เรยเซเลโก้ายดีอันนี้อันน้เนเก่าเนอะู้เก่าอยู่ยิด้ จะเลยโอ้เบอร์นี้จัดเต็มตัวนี้เนะ่ยโดนตอกโดนตีเทียบตาเบิรงเบอร์ของหวานของของหวานนี่เนาะโอ้เปียดตอกไม้ตัวนี้เอาตะบังนัดเนาะมาเนาะบางเริ่องบากมาเนาะบางในเบียดบังเอ้บังนัดเนี่ โอเคกเด้เด้กบผู้สูงมาพี่น้องมาเช็คกเอาหาหหาหนพี่เป็ดไก่เป็ดซิวยังอยู่ในปุงค่ะไก่ซิวข้าวปลาาี่มาแล้วป็าอะไรคะ้วปลาปลามาแล้เ็นอะระปลาท่มาบ้เนอะ รับกระเดวัดเจ้าับลับลับดิบนันาไะดเดเออเออได้แล้วเียวอันี้อันนี้นน้นีีมินนะี่น้องนนี้ยยานมนเลยรับไก่รับไก่อันนี้อาหาร ผัดเน,นี้นอน,น,น้มเีเนือเนื้อในพนาน้นื้เนื้อปันเป้ปันเป้วปันเป้โอ้ของโปรดโซนอเมรโซนอม้อันนี้อันนี้เนมเข่าเนืแอ่่ไหมเนืเข่าเมืองลวงเนเข่าเมืองลวงดูเนืเนอน้อโอ้น่าตาได้กินเนาะ เจอตีนอะไรพี่น้องบีกล uh, ้าไันเจอตีนทออเทเบกล่ามือมือนีมันเจอตีนมาสกูบิน่ายำตีนเขาเปลี่ยนตีนเป็นยำเล็บมือนางเออแม่ปลาซานเม่ยนะแม่ยละยำเล็บมือนางแม่เปลี่ยนไปเทเบกิลาตีนโจ้ามอแท้หมอว่าขึ้ตีนเขาจะไปดกูเป็นเลี้ยงนี่แบบฟาเดเซ่ก็จะบรรุบบดายนี่นนะลับลับ รับรับงูปลาเด็กพี่น้องนะรับงูปลาัวสดนี่เราเพราะไม่เหมดหนวสดปีมือปีมือคุณยิงจังเลยนี่นี่ตก็ได้ชิมแซ่บแซ่บเด็กนี่น้องอไรรับยิปนอนเดนเแซ่บเกี้ยไปฮะตัวนี้แซ่บเพียตัวนี้สดเด็กน้อง number one ใส่กอกอีสานไม้องนนัี้ตอเอีมีูสา่ยพร้องด้วยนะอันนี้ก็สาวบ้านเฮาสาววิโนวาเล่อันนี้สาวบบบอมโนาอันนี้สาวโบวิพานบาไ้ใหเบอร์หนึ่งเด้ออนี้เด้อ แซ่บอาหารแซ่บใสกปากตึกป่าใส่กระตกอันนี้นมเนื้อเนนเนื้อเนาะแหนบเนื้อใส่กระบอกเพชรไเอไสุดยอดหมกมาเป็นไรเชียวไก่ไก่ไก่บ้านเลยจะไก่บ้านไกลป่าไก่ปแซ่บ

ฮันสุ่มือนี้ขอบอันนี้คุณหญิง,ง,งมาจากซานิโก้ระเทศน้อมาเด้อมากินขาน้าวนมกันออมีหรอมีแล้วเชอยู่ซซนิโก้มากินข้าวแรง,รงด้วยเอาองมีล้าวเนี่ยักไขมันหลายเลยลูกพี่ปลาัของแซบมะไปยังแ,แซบบ้ะงซบบ้างไม่บอกโอ้ไม่ยังนี่เน้เนี หัวนี่ย่ากินแล้วอันนี้สุดซ่องแล้วอันเซีบเซีบเศซิวไก่ซิวโอ้ปีนลาผมจนนะดูแลบว่าผมว่หลังก็ได้ไขบันขึ้นเยอะ vâng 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 vâng

สุดรน้ม่ยใส่กออิสานในดีแน่นะครับลองลองลองแม่หลังของเพียใส่ครับลองราบราบดิบ โอ้ลาดเดบพี่น้องดีบ่มมีจูเนาะเออบบมมีแจวดีนบ้น้อยแล้่แล้วรา็ดเบเดซี่วะออกบ้านเกินหน่อยนึง

่มเนเอาบ้านเสียวบ้านบ้านเสียวจักเ้ลาสตูนโรอันนี้เขบอกว่าลาบสตูนโรีลาบสตร์สตนโระานเา่เดนันัี้เานโรที่ร้น้ยาเพียนเวลาต่ง่งเอาวันนี้ื่นโอ้โหวันนี้แต่งตัวน่ารักกันเลยนะครับสวยมากเลย กายเน,น,นะตั้งโซนะห้ามกินหลายเลยเรอรอ,องขาดเลยกินแบบน้น,น่อยโอเคนี่น้ส <c oughs> ลไหมซ่อมออะอันนี้ไข่ร o b s t นูู่อัไข่ e r นูอันนี้รรอ,รรอมาลอบชิมมึงดูลอชิมมึงไข่ l อบ s t ตอร์มา อานี่มามากเน่ะอันนี้ก็คือพัดกะเพรากรบเออแม่ครับรถจักรเลยนี่กะเพรากบกบกบเออกะเพรากหอบตัวแหงๆมาบุรี ก็กะผลไม้กะปลานี่ยนี่ยปลาก็ปลากับปลาเาาอันเออหมอไเนี่ยเียง ใครเปนตาจะสู้เท่นะคะ้องโ้ยเด็ดไม่เด็ดมาเกิอกิ่นมเป็นตายเลยคองคงซอบอลประทคุณละบ้านเนาะว่วาง้อสาวนักมาเนี่ยคยกินข้าวงด้วย บมกูกันบุ้ยังไรวันนี้วันยันเี่ยวันข้าวเสีย้างในแซ่บหมดขับไปกินขาล็อกเต้ขาล็อหเต้เสี่ยบุญธเปลี่ยนทางโคบ้างข้าวกล้องกินหาวโหกุเลยพวกนี่มันเป็นไก่ไก่ด้วยไก่มีพวกกินจะกินขาดคบขมิ้ขมิ้งสุดย้ำปีนได้พปเฉาบอกน้ำปีน อันนี้มี่ต่สาเลยว่าอะไรใส่มาดนมันเก็บัวคนนกอดแกันเลยพาหลายกันเละสาวผู้สาวผู้สาวอะหลารายเหล่าใช่ไหมมันบ่มันบ่มันบ่นั่มันบ่ท้าบ่มันก็หอบมโอ้บอกบบ่บวมือบ่้มือด้อย่เอาเ่ยๆด่วบวมมือบ่้มือด้ว

<ม>นเนื้อเนื้ออาหารเล้าอาหารเวียดน,นามอาหารจีนโอ้สารพัดพี่ร้องล่าไสนกรอีสานทอดไก่เอาจะมี mọi người mọi người mọi xe mọi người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  đấy người mọi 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 งอกบกินบางีม <boundaries> <si suppression> ้อยมาเากินได้แม่บางยี่โยากินได้ไเฮ้ยไปแล้วหบานีตะบูตะโพี่น่บ้านเยี่ยอย่บ้านเ่อนเยนเาเย

กมอการเข้าไปกูกินคนนกินแล้วเด้กินแล้วกินแล้วอ้เยบร้อย่าชาครับร้ยแซ่บอแซ่บอมางานตั้นวันเกิดน้องวันรีดย์หาเจ้าปีเจาห้าปีน้อาวยันสุดปาย่สแล้วเอ้ยเอ้ยยังจมายังบนสุดคนแล้วเบาอะไเบาอะไเลย